ว้าที่โตเป็นควายกับควายอยู่ในหากไม้เลย หมุน โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีตอนนี้ก็อยู่ป่าเนาะน้องอาตีไปหาขุด ขุดจิโป่มเนาะอยู่แถวป่านี่จักสิมีหรือบ่เตรียมขู่กับเสียมาแล้ว <laughs> โดยอยู่ทางหลังนี่ก็จะมีแต่ป่าเนาะหน้าบ้านนี่แหละ ตอนนี้ก็ช่วงแรงๆแล้วน้องอาตีเห็นมีควายอยู่ก็เลยมาเลาะเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้เห็นมีคนไปขุดลายเนาะ น้องอาตีเลยมาเลาะแถวหน้าบ้าน เพราะว่าดินก็เป็นตาซิมีอยู่เนาะ <laughs> โดย เบิ่งขู่ก็ใหญ่ใหญ่เนาะ อาจจะปบก่อนน้องอาตีแล้วบ่จัก <laughs> มีขู่มีเสียมเนาะเตรียมพร้อม ไปเบิ่งน้องอาตีเลยเนาะว่าสิมีหรือบ่ ตอนนี้ก็ จับกล้องมาที่เรียบร้อยแล้วโอ้ ปลา อุ้ย มีอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวน้องอาตีเบิ่งก่อน นี่ อันนี้ก็คืออยู่ได้เนาะ นี่เลยเนาะ ลองพุดก่อน ถ้าเพิ่นบ่ได้อยู่ในอนาก็ช่องสิได้อยู่ บ่มีหากไม้หากหยังเนาะ โดยเนาะตอนนี้ก็ มาขุดเลย เห็นขวยหนึ่งอยู่ด้วยนี่แหละ ขุดจิโป่มเลย อึบ อยู่หน้าเฮือนเนาะใครแน่อยู่ใกล้อยู่ <laughs> มาตอนนั้นยังบ่เห็นอยู่เนาะฝนตกได้เช้านี่ก็หายังเห็นคือเก่า นี่ มีแต่หากไม้เนาะเดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ต้องอยู่ทางใดเด้อวะนี่เด้อ มีแต่หากไม้เนาะอันนี้ สิเห็นอยู่บ่ บ่ โอ้อยู่เบื้องนี้เนาะ อึบ หากไม้หากไม้ โดยเนาะสิมาขุดอีกเบื้องนี้ง่ายเบื้องก่อนกี้นี้อยู่เบื้องนี้บ่เห็นหูนะ <laughs> มาหน่อยตีอย่ามาขุดน้ำบ่ เอ้าคือเบียนหูแท้นอน ลองจกไปก่อนบัดหนึ่ง นี่ อุ้ยเก็บเก็บ อ๋อเนาะได้แล้ว ก็ที่ได้ตัวหนึ่งกับพ่อแห้งเด้อ <laughs> คุดยากค่ะเนาะเพิ่นขายกับส้มสีแพงอยู่ได้ บ่เคยซื้อ <laughs> โดยได้ตัวใหญ่ๆเนาะโอ้โหมาน้องอาตีก็มาคุดนำเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคุดจิโร่น้องอาตี <laughs> ตรงนี้ทั้งนั้นกลับมานำอยู่ โดยเนาะ ตัวผูซ้ำได้นี่เนาะบ่มีไข่ จีโป่มตัวใหญ่ๆไปขัวแซ่บ ได้ตัวเดียวก็คือจนออกเนาะ <laughs> โอ้ย เบิ่งเบิ่งอีกว่ะ น้ำเกาะไปยัง บ่มีเห็ดปวก ตั้งกล้องเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเขาทางป่านี่ก่อนเนาะ อู้ เป็นน้ำแต่ยัง มันเอาตีอันนั้นก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ <laughs> มันหกโพด เนาะเหือออกเต็มหนาได้กิโลตัวหนึ่ง <laughs> แต่ในป่ามันบ่มีเนาะมันออกในแป้นเบิดแล้ว มาตีสีมาเบิ่งอยู่ทางนอกก่อนบัดนี้ เนาะควายนี่ลองขุดเบิ่ง นี่ควายนี่ โดยเนาะบัดนี้ก็สิลองมาขุดเบิ่งควายนี่อีก เห็นอีก ปิ่นกล้องก็บ่ถือซ้ำเนาะโอ้ย <laughs> มันออกแคมทางมาละจิหล่อเนาะ เว้าจิหล่อนำ ตัวใหญ่ๆเลยตัวผู้อะ อุ้ย <laughs> จูดอันขี้เหงื่อเนาะอันนี้ก็จูดขี้เหงื่อแคมป่า เห็นอยู่พี่อีก เห็นควายนี่ กำลังอ่อนเลยเนาะ ดิ นี่เลย มันไก่ตัวใหม่โพดเนาะเดี๋ยวจะลองขุดเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ โดยเนาะ มาขุดอยู่พี่อีกก่อน อุ้ย อยู่ใกล้อันนี้อีหลีอันนี้เนาะสิได้อีบ่บัดนี้ อยู่ใกล้กอไผ่ อยู่ในหากอันนี้เลยเนาะ เห็นหัวอยู่ ขอจกก่อน อ๋อโห มีตัวผู้เนาะบ่มีตัวแม่เลย มาขุดกล้วยนั่นอีกวันนี้เนาะ อ๋อตัวนี้กะ <laughs> มาตีกันหนังใส่เลย อันนี้ทางเขาป่าพุ่นเนาะอันนี้บรินำทางนี้ไปเบิ่ง นี่เนาะตัวนี้ อ่อนๆเลยจะนอนตีให้เบิ่ง อยู่ในนี้เนาะอาจจะบ่เห็น เดี๋ยวสิขุดอีกบัดนี้กะ อึบ มาพูดตัวนี้ต่อบัดนี้ ได้แล้วเนาะตัวผู้ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่ๆเลย จิโปม <laughs> แคมทางเลยเนาะ ออกแฟนแล้ว โดยเนาะบัดนี้ก็ สิมาเลาะเมืองทางนี้ก่อน โอ้ มันก็มีห้อยเพิ่นขุดอีหยังนำอยู่เนาะ เพิ่นขุดเนาะแคมทางพู้นเด้ เป็นหูเป็นหยังอยู่ ส่วนหลายก็แบบเพิ่นมาขุดแต่เช้าๆเนาะบ่ทันเพิ่น ได้กิโล3-4โต เพราะว่ามันออกแถวใกล้ๆเนาะก็เลยขุดเอา ถ้าไปใกล้อาจจะได้อยู่เนาะแต่ว่าแถวอันนี้แถวใกล้ๆเนาะแถวเฮือนนี่แหละเด้ แคมทางเนาะ <laughs> ปกติก็เห็นควายเลยก็นี่มีแต่ห้อยเงินเพิ่นขุดเลยนี่เนาะ เพิ่นอาจจะมาขุด แต่เช้าๆพุ่นแหละเนาะ ตื่นบ่ทัน <laughs> หนทางเนี่ยก็อาจจะมีอยู่ เพิ่นก็ขุดอีก คักเนาะ ขุดจิหล่อนี่มันก็ม่วนไปอย่างหนึ่งเลยว่าเฮาขุดนี่สบายเลย ดินอ่อนพร้อม เดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งเนาะ สิได้ส่ำใด <laughs> บ่ได้แล้วกะเมือ น้องหมาก็มานำเด้ หมาน้องอาตีก็มานำคือกัน โดยมาฮอดนี่ก็เห็นอีกแล้ว ควายหนึ่ง มีหลายแปวแท้เนาะอันนี้ ขุดขี้ดินไปบักหลายๆ เพื่อสิเห็นจิหล่อ <laughs> นานเห็นเนาะ ตัวแม่แห้งอัน เป็นจิหล่อแม่นี่แห้งเลิกเนาะ ควายมันนี่ค่อนข้างจะหายากเลยแหละผม ตัวน้อยๆหนึ่ง <laughs> น้อยเนาะ บัดนี้กะไปหาควายจิหล่อต่อ โดยเนาะ อันนี้นอตี เขาไปขุดเอาอยู่ในป่าเลย ตัวแม่ ตัวไข่เนาะ อันนี้ ว้า ขุดจิหล่อ บ้านนอตีจะเอิ้นจิหล่อ <laughs> แต่ว่าภาษาไทยเพิ่นว่าจิโป่มเนาะ แต่นอตีก็ลืมเอิ้นหั้นนะ เดี๋ยวเลาะหาควายมันอีกก่อนเนาะ โดยมาฮอดนี่ก็เห็นอีกแล้วควายหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกัน เลิกเติบเนาะ ตอนนี้เพื่อสิเห็น พูด ให้มันซอดเนาะ ลองจกไปเบิ่ง <laughs> โอ้ โดยเนาะ ตอนนี้ก็เห็นอีกแล้วเด้อเนาะ ตี้ก็สิเข้าไปขุดเบิ่งก่อน อยู่ฮากไม้ข้างในเลยตัวนี้ สิขุดได้อยู่บ่เนาะ มันหมักหกๆ อยู่ได้จิหล่อกันเนาะ ที่โต เป็นควายกับควายอยู่ในฮากไม้เลย หมุน บ่เห็นควายซ้ำมัน ยังบ่เห็นเลย <laughs> น้องตีพาหมุนป่าเด้อมัน ได้มาแล้วบัดนี้ แบบบางควายกับเพิ่นขุดบ่ได้เนาะน้องอาตีก็เป็นลำเอามันอยู่ในหากไม้ค่ะนะ ตัวใหญ่ๆเลย อึบ เห็นอีกแล้วเนาะควายหนึ่งสิมาขุดอีกก่อน กำลังอ่อนๆเลย ควายนี่ตื่นแฮงขุดแป๊บเดียวก็ได้เลยเนาะ ตัวตื่นก็ตื่นเพราะว่าถ้าเป็นตัวผู้นี่ให้ควายตื่นตัวแม่นี่ควายเลิกๆ ขุดเพื่อที่ถึงเนาะ โอ้ หาก็ได้บริไลายตัวดอกคนเนาะไตอยู่ คุณ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งควายมันอีกก่อน มาเจอควายตัวนี้อยู่กลางทางเนาะควายตัวนี้ <laughs> เลาะมาเลาะมาก็เห็นอยู่ในอัน แบบเพิ่นเหยียบไปแล้วนะ ขุดแป๊บเดียวก็ได้ แม่บังหาอันกิโลก่อน เลาะแถวไก่เฮือนเนาะได้เท่าไดก็เอา ไปไกลกะ <laughs> บอกบ่มีหมู่ไป เลย มาเบิ่งอีกควายนี่เนาะ ได้อยู่บ่ตัวนี้ มันหกเนาะอันนี้ก็ ได้แล้วเนาะ ขุดแป๊บเดียว <laughs> มาหน่อยตีกับมาน้ำ เลาะป่าน้ำกันเนาะ ได้มามันเป็นหมู่ เลาะแถวใกล้ๆเฮือนนี่แหละ ให้น้องตีสิให้เบิ่งเนาะ ตัวใหญ่ๆเลย <laughs> วนแล้วจ้ะ เนาะเสียงเพิ่นไต่ หาเลาะควายอีกก่อนบัดนี้ โดยเนาะตอนนี้น้องตีกะ มานั่งอยู่วันแคมป์ป่าเนาะไก่สิหอดเฮือนแล้วแหละย่างมาไกลเติบเนาะมาหาเลาะเบิ่งควายจิโปม ภาษาบ้านน้องอาตี้นี่คือเว้าอันจิโปมนี่เว้าจิหล่อเนาะบ่คือกัน โดยแต่ว่าบางทีแบบน้องอาตี้ก็ลืมเว้า <laughs> โดย ตัวแม่บ่ค่อยมีแล้วเนาะผู้ มีแต่ตัวผู้เนาะตัวผู้ตัวใหญ่ ตัวแม่น้องอาตี้ได้บ่ตัวเดียวเนาะเบิ่งก่อน แบบเพิ่นสิ มีไข่ดอกเนาะถ้ามันมีเห็นอันนั้นมัน เด้ ตัวแม่นี่จะเป็นแบบนี้เลย โดยบ่คือกันเนาะตัวผู้นี่ก้นแบบสั้นๆนะ เด้ ตัวแม่กับตัวผู้มาเปรียบเทียบกัน โดย ได้บ่หลายเนาะมาขุดแถวใกล้ๆพู้นเด้เพิ่นไต่ลงมาพี่เวิด เดี๋ยวต้องมาเบิ่งทางนี้เนาะ อึบ เห็นอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวน้องอาตีกะสิเลาะมือเนาะอาจสิได้บ่หรือบ่ได้ โดยวันนี้กะน้องอาตีกะ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะป่าเลาะดงนำกันเนาะถ้าผู้วงเพิ่นอยู่ก็โทษสีแบบไปหาขุดนำกันกับหมู่เนาะไปหาขุดแถวใกล้นี่อาจจะได้ อันนี้เลาะๆแถวใกล้นี่ได้บ่หลายเนาะเพิ่นก็มาขุดเด้ โดยเดี๋ยวน้องอาตีก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะมื้อนี้ก็เห็นควายจิโป่มก็เลยถือเสียมมาขุด <laughs> ได้หลายโตเติบแล้วเนาะ โดยก็สิเลาะทางเมื่ออีกบัดนี้ก็ ฟ้าฮ้อนหลาย โดย มาขุดเป็นครั้งแรกเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ ขุดไปขุดแต่ละเทื่อก็โดนเติบเลยเนาะก็บ่ได้เฮ็ดช่อง YouTube อีหยังดอก แถวใกล้ๆได้หลายอยู่ โดยจากคลิปนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็สิขอโตวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย จากคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี